คุณคิดว่าองค์ประกอบอะไรครับที่ทำให้คนเราเนี่ยหาแฟนได้ง่ายมากขึ้น ผมเชื่อครับว่าหลายคนน่ะคงจะคิดอยู่ไม่กี่ข้อหรอกก็คือ 1. รูปร่างหน้าตาต้องดี 2. ต้องรวย โดยเฉพาะกับผู้ชายเนี่ยแน่นอนว่าเวลาคนส่วนมากมองเนาะชอบคิดว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้หาแฟนได้สวยแบบนี้ต้องรวยแน่ๆหรือผู้หญิงคนนี้สวยๆแบบนี้ต้องมีคนมาจีบเยอะแน่ๆชอบคิดว่าถ้าหากว่าฉันเป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่รวย ฉันก็จะหาแฟนได้ง่ายมากขึ้น ผมขอบอกเลยครับว่าใช่ครับมันจะทำให้คุณหาแฟนได้ง่ายขึ้น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้คือโปรไฟล์อย่างหนึ่งครับที่มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แต่คุณเคยสังเกตเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วมันก็มีบางคนครับที่รูปลักษณ์ดูธรรมดาทั่วไป แล้วก็ไม่ได้ดูรวยอะไรมากมาย ดูเป็นคนปกติธรรมดาทั่วไป แต่ว่ามีชื่อเสียง อาจจะโด่งดังชั่วข้ามคืน หรือว่าเคยดังในอดีต หรือว่าปัจจุบันนี้ยังคงมีชื่อเสียงอยู่ แล้วคุณก็คงจะเคยเห็นว่าเฮ้ยคนเหล่านี้ก็มีคนเข้าหาเยอะ แล้วมีโอกาสหาแฟนได้ง่ายเช่นเดียวกัน แล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่าแล้วทำไมคนเราถึงต้องชอบคนที่โด่งดังและมีชื่อเสียง จริง ๆ แล้วมันมีหลักจิตวิทยาซ่อนอยู่ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ จริง ๆ แล้วคำว่าชื่อเสียงเนี่ยครับมันหมายถึงคำว่าการมี connection เยอะ ซึ่งการมี connection เยอะเนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วจะมีความสะดวกสบายมากขึ้น อยู่กับคุณแล้วจะมีสถานะทางสังคมที่ดีขึ้น และมันส่งผลไปว่าอยู่กับคุณแล้วรู้สึกว่าจะมีความปลอดภัยมากกว่า ในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆ นี่คือสิ่งที่คำว่าชื่อเสียงและ connection ทำงานครับจริงๆ แล้วมันเป็นแบบนี้มาทุกยุคทุกสมัยครับ คนที่มียศมีตำแหน่งมี connection ก็จะมีโอกาสในการเลือกคู่มากกว่าคนที่ไม่มี connection ใด ๆ เลย เพราะการมีชื่อเสียงมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอย่างที่ผมบอกไปนี่แหละว่า ถ้าฉันคบคนคนนี้ฉันจะต้องมีโอกาสไปอยู่ในสังคมที่กว้างขวางมากขึ้นแน่ๆเลย และชีวิตฉันจะต้องสะดวกสบายมากขึ้นแน่ๆเลย สิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้น กับการที่จะเข้าหาคนคนนี้ ซึ่งถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียง หรือว่าคุณสามารถสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองได้ แน่นอนว่าตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีของคุณอีกข้อหนึ่งเพราะว่าการมีชื่อเสียงที่ดีเนี่ยมันมีส่วนช่วยต่อโปรไฟล์ภาพรวมของคุณมากถึง 25% เป็นอย่างน้อย ถ้าไม่รวมเรื่องรูปร่างหน้าตาดี 25% มีความมั่นคงในชีวิต มีความรวยอีก 25% มีเสน่ห์ความสามารถพิเศษอีก 25% แน่นอนว่าการมีชื่อเสียงก็สามารถทำให้คุณเนี่ยหาคู่ได้ง่ายมากขึ้นแหละ แล้วการที่คุณมีชื่อเสียงเป็นคนดัง มันส่งผลอะไรบ้างในเชิงจิตวิทยา คืออย่างนี้ครับคุณลองนึกภาพดูว่าถ้าสมมติมีร้านอาหาร2ร้านอยู่ติดกัน คุณไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อยกว่ากัน แต่คุณเห็นว่าร้านหนึ่งมันมีคนต่อคิวเยอะเลย กับอีกร้านหนึ่งคือไม่มีคนเลย คุณคิดว่าร้านไหนจะอร่อยกว่ากันครับต่อให้คุณไม่รู้จักทั้งสองร้านนี้ไม่เคยดูรีวิวมาก่อนเลยนะผมเชื่อครับว่าคุณเลือกเข้าร้านที่มีคนเยอะกว่า เพราะการที่คนต่อคิวเยอะๆในร้านอาหารนั้นนะครับมันทำให้คุณเนี่ยลดกระบวนการความคิดของตัวเองน้อยลงว่าเฮ้ยร้านนี้จะอร่อยหรือเปล่า แต่มันถูกตัดสินด้วยว่าคนมาต่อคิวแบบนี้ต้องอร่อยแน่ๆเพราะฉะนั้นคุณจะฟันธงไปเลยว่าร้านนี้ยังไงก็ดีกว่าอีกร้านหนึ่งที่ไม่มีคน ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าอีกร้านหนึ่งก็อาจจะอร่อยเหมือนกันก็ได้ แต่ว่า คุณไม่ตัดสินใจเลือกร้านนั้นเลย เพราะคุณเลือกร้านที่คุณใช้กระบวนการความคิดได้น้อยกว่า ก็คือร้านที่คนเยอะ จึงแน่นอนครับว่าการที่คุณมีชื่อเสียงเนี่ยมันเปรียบเสมือนการที่คุณเนี่ยมีร้านอาหารที่คนเยอะ และมันทำให้อีกฝ่ายเข้าหาคุณโดยที่เขาใช้กระบวนการคิดน้อยลงมากๆ ซึ่งแน่นอนว่านี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่ฮอตถึงยิ่งฮอตไปมากกว่าเดิม ก็เพราะว่าคนส่วนมากเขาไม่ต้องใช้กระบวนการคิดเยอะ เพราะมันถูกคนอื่นเนี่ยพิสูจน์มาเยอะแล้วว่าเฮ้ยร้านนี้ดี เฮ้ยคนเนี้ยคนเข้าหาเยอะ ซึ่งแน่นอนครับว่าการมีชื่อเสียงครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญกับโปรไฟล์ของคุณครับกับการที่คุณจะหาคู่ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเป็นคนดังเป็นเน็ตไอดอลเป็นดาราหรืออย่างนี้เท่านั้นนะนั่นคือชื่อเสียงในโลกออนไลน์ครับแต่ว่าในโลกออฟไลน์ก็มีชื่อเสียงเหมือนกันไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เก่งในธุรกิจคุณมากๆ มีชื่อเสียงในบริษัท มีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำงานอยู่ สิ่งเหล่านี้ครับมันก็เป็นตัวการันตีได้เหมือนกันครับว่าคุณถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งหรือถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ถนัดในวิธีการที่คุณต้องสร้างชื่อเสียงเงี้ยจริงๆแล้วมันมีโปรไฟล์อื่นอีกมากมายครับที่คุณสร้างได้เพื่อให้คุณสามารถหาคู่ได้ง่ายมากขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ และคุณต้องรู้ว่าแบบไหนที่เหมาะกับคุณที่สุด เพราะผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเก่งในเรื่องของการสร้างชื่อเสียงได้ ต่อให้รู้ว่ามันสำคัญก็ตาม เพราะฉะนั้นครับตอนนี้ครับผมมีเครื่องมือที่จะช่วยคุณให้คุณหลุดพ้นจากปัญหานี้ครับก็คือตอนนี้ครับผมมีคอร์สชื่อว่า Dating Expert ครับซึ่งคอร์สเนี้ครับผมมาสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะครับว่าคนเราเนี่ยดูคนเนี่ยดูจากอะไรบ้าง และผมเชื่อครับว่าทุกคนเนี่ยมีสเปคที่สูง อยากได้คนที่มีสถานะเหนือกว่าตัวเองเสมอ แต่ว่าคนส่วนมากมักจะติดตรงนี้ครับเรื่องโปรไฟล์เขาไม่รู้วิธีการสร้างโปรไฟล์สร้างไง ซึ่งในคอร์สเนี้ครับผมจะมาสอนครับว่าวิธีการสร้างโปรไฟล์ทั้ง 4 รูปแบบเนี่ยคุณสามารถสร้างไงได้บ้าง และสิ่งไหนคือสิ่งที่คุณถนัดที่สุดกับการสร้างโปรไฟล์เพื่อให้คุณสามารถหาคู่ได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าหากว่าคุณเรียนรู้เรื่องนี้ และคุณใช้มันเป็นจริงๆไอสิ่งที่คนส่วนมากกังวลไม่ว่าจะเป็นวิธีการจีบจีบยังไงคุยยังไงให้เขาชอบ คุณจะหมดปัญหาเรื่องนั้นไปเลย เพราะว่าถ้าหากว่าคุณสร้างโปรไฟล์เป็นสร้างโปรไฟล์ให้ดี เรื่องวิธีการตรงนั้นจะเป็นเรื่องเล็กทันที ยกตัวอย่างง่ายๆคุณเห็นภาพชัดขึ้นเลยนะ คุณคงจะเคยเห็นคนที่ไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากมายแต่ว่าก็มีแต่คนวิ่งเข้ามาหาเขาอะคุณสงสัยไหมว่าคนเหล่านั้นมีอะไร เขาทำอะไรมาเขาถึงสามารถอยู่ในจุดตรงนั้นได้ แล้วผมบอกเลยว่าทุกคนสามารถอยู่ในจุดตรงนั้นได้ครับ แค่คุณรู้ว่าคุณต้องไปทางไหน ซึ่งในคอร์สเนี้ครับผมจะสอนเรื่องนี้ทั้งหมดครับ ซึ่งคอร์สเนี้ครับผมใช้เวลาสอนทั้งหมด 16 ชั่วโมง ตลอด 6 สัปดาห์ และผมมีซูมคุยกับคุณในเคสเฉพาะของแต่ละคนอีกตลอด 9 สัปดาห์ ถ้าหากว่าใครสนใจคอร์สนี้ครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงราคาโปรโมชั่นนะครับ ซึ่งราคานี้ครับจะหมดในวันที่ 16 มีนาคมนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจรีบสมัครกันเข้ามาที่ Line @chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เนี่ยครับอ้อลืมบอกไปครับ ตอนนี้ผมรับอีกแค่ 40 คนเท่านั้นนะครับ ราคานี้ถ้าหากว่าใครพลาดแล้วพลาดเลย สนใจรีบสมัครกันเข้ามานะครับ แล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ